สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิทยุเทปของผมนะ วิทยุเทปอันนี้ สมบูรณ์แบบมาก แต่ผมได้มาในราคาที่ย่อมเยาวนะ ราคากันเอง ผมได้มา100 บาท 100 บาทนะ พอดีผมเป็นลูกค้าเขาประจำ เขาก็ แล้วผมอยากได้อยู่แล้ว ผมก็เลยให้เขาหาให้ผมนะ จะเป็นวิทยุเทป เล่นได้ แล้วก็นี่ ตรงนี้ปรับเสียงเบสได้ด้วย ให้มันเป็นเสียงแบบดังทุ้ม ให้มันไพเราะมากกว่าเก่า อันนี้ก็บวกเพิ่มไปอีก นี่บวกลบ คือเล่นได้ทุกอย่างครบสมบูรณ์ทุกอย่างนะ นี่ แต่ผมมีเพลงอยู่แค่ใบเดียว เป็นเพลงโบราณนะ แต่ผมอยากได้ เดี๋ยวผมจะไปหาซื้อมาใหม่ แต่เล่นได้จริงนะ แต่ผมจะลองสาธิตเปิดให้ดู มันดังจริงๆ ไม่ได้ดังด้วย เห็นเก่าๆแบบนี้แต่ก็ดังอยู่ เดี๋ยวเปิดแล้วนะ เดี๋ยวผมเปิดเสียงนะทุกคน เปิดตรงนี้ แล้วก็เปิดให้สุดละนะ เพราะมาก โอ้โห ฟังแล้วคิดถึง ถ้าคนที่เล่นอยู่ นั่นแหละจะเข้าใจดีเลย เพราะมาก แล้วมันเป็นวิทยุที่คลาสสิกอ่ะ คือยังคลาสสิก แล้วก็ยังใช้ได้กับสมัยนี้นะ บางคนนะ แต่สำหรับผมหนึ่งนะ ผมหนึ่งในนั้นนะ ผมชอบสะสมของเก่า ที่มันเป็นแบบของเก่าไปแล้ว วินเทจไปแล้วอ่ะ อันนี้ผมชอบมากเลย โอเค แล้วเจอกัน